พันธ์เองด้วยความเสียใจด้วย
ครับ
ไปสอบถาม นายวีรพันธ์นะครับเป็นรุ่นพี่ของนายชยพันธ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
มันยังจอดรถกันอยู่นี้อยู่เลยกำลังจะคล่อมรถไฟ
เห็นผู้ตายเนี่ยยืนคุยกับใครก็ไม่รู้ครับ
แล้วพี่ก็
จังหวะนั้นเองเนี่ย
รถเลยไปนะประมาณรถกระบะคันนู้น
มันมีรถสายตรวจก็แล่นผ่านมาตอนแรกก็ไม่ได้หยุดรถนะครับหรือว่าเรียกตรวจสักพักหนึ่ง
แล้วพี่เขาจอดแล้วก็ถอยหลัง มันทิ้งรถคว่ำแล้วก็โดด
รถสายตรวจถอยหลังมาครับ
น้ำกัน
อืม
ผู้ตายยืนเขาบอกว่ายืนกับคนที่คุยอยู่ก็ตกใจสิครับตกใจปุ๊บทิ้งมอเตอร์ไซค์เลยแล้วกระโดดลงคลองทันทีตนเองเนี่ยยืนฝั่งตรงข้ามยังนึกเล่นๆว่าเอ๊ะ
มานั่งกินข้าว ตอน กินข้าว เห็นนี่ที น้องผมเนี่ย
เขาเล่นอะไรกันหรือเปล่านะสุดท้ายเนี่ยผู้ตายเริ่มตีน้ำแรงขึ้นแรงขึ้นว่ายน้ำไม่เป็นแล้วก็จมหายไปต่อหน้าเลยครับ
ว่ายน้ำตี แพมา ไม่ทันแล้วมันจมลงไปแล้วผมก็โดดลงผมก็ไม่รู้กันน้องผมมันจะกลับเหรอพี่จะกลับบ้านนี่แหละ
อ่า อ่า
แล้วพอดีมันเจอใครไม่รู้นุ่งผ้าสีแดงคนหนึ่ง เนี่ยยืนคุยกันอยู่ฝั่งนึงแต่ผมก็นั่งกินข้าวอยู่ฝั่งนู้นแหละครับ
อ่า
แล้วทีเนี้ยพี่สายตรวจเขาวิ่งมาใช่ไหมเขาไม่ได้ เรียกอะไรพวกมันเลยพวกมันยังจอดรถกันอยู่อย่างนี้เลยกำลังจะคล่อมรถไฟ แล้วพี่เขา ขับรถเลยไปนะประมาณรถกระบะคันนู้นนะ กระบะคันสายตรวจแล้วพี่เขาจอดแล้วก็ถอยหลังมามันทิ้งรถคว่ำแล้วก็โดดลงน้ำกัน
โอ้เนี่ยฮะ
เออแสดงว่ามีอะไร
มันมีอะไรนะ
ใช่ไหมฮะ
นะแรกๆก็ไม่ได้ถามอะไรเลยนะครับไม่ได้คุยไม่ได้เรียกให้จอดเลยแต่ว่าเขาถอยรถมาเนี่ยเอาตกใจกัน นี่แหละคือทีมข่าวช่องแปดของเรานะครับไปคุยกับรองสารวัตรปราบปรามสภ.บางปูเขาบอกว่ารถสายตรวจคันนี้เนี่ยได้รับมอบหมายให้ออกมาวิ่งตรวจตราดูความเรียบร้อยต่างๆตามเขาบอกว่าตามวงรอบหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมาดูป้องกันเหตุอาชญากรรมต่างๆแล้วก็การแข่งขันรถซิ่งยามค่ำคืนมาถึงจุดเกิดเหตุครับไปเจอวัยรุ่นเนี่ยยืนคุยกันอยู่ตั้งใจเลยจะเข้าไปถามแต่ไม่รู้ว่าผู้ตายเนี่ยตกใจอะไรครับกระโดดน้ำหนีไปหลังจากนี้จะตรวจสอบสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งนึง
ครับ เราพักกันครู่เดียวฮะช่วงหน้าผมไม่รู้ว่ากระแสสุราก้าวหน้าสุราพื้นบ้านมันแรงหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
พระสงฆ์ยังเอากับเขาด้วย
อ้าว
แล้วนั่งดวดก้มกันทุกวัน
เหตุ
ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวต้องถ่ายคลิปมาฟ้องสังคมนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยสุรามาเป็นระยะ กระแสสุราก้าวหน้าสุราพื้นบ้านมันแรงหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
พระสงฆ์ยังเอากับเขาด้วย
อ้าว
แล้วนั่งดวดก้มกันทุกวัน
เหตุ
ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวต้องถ่ายคลิปมาฟ้องสังคมนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยสุรามาเป็นระยะจริงๆสักครู่ครับ
คืนนี้
กลับมาชมข่าวใหญ่กันต่อนะฮะเรื่องราวบนท้องถนนนี่มันมีอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่
แล้วเกิดขึ้นบ่อยเรื่องแปลกๆก็มี
ค่ะ
ขับรถมาอยู่ดีไม่ได้บอกคนอื่นว่าหิวน้ำหรอกนะ
ครับ
แต่มีแก้วน้ำปริศนาลอยลงมาใส่รถของเขาเขายังงงอยู่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
อะไรวะ เออ
เป็นเราเราก็อะไรวะค่ะ
มายังไง
งงไหม
งง
กล้องหลังรถบันทึกเอาไว้ได้ฮะ
มายังไง
ครับ